สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดChannelด่วนสั่งล๊อกดาวน์ สมุทรสาครผู้ว่าแถลงติด 548 รายเมื่อเวลา 21 นาฬิกาวันที่ 19 ธันวาคม 2563 สถานีโทรทัศน์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ได้เผยแพร่ภาพสัญญาณถ่ายทอดสดแถลงสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์พร้อมด้วยพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 และนายทวีศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครร่วมแถลงข่าว นายแพทย์โอภาสกล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขขอรายงานความคืบหน้าการติดโควิดซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดเพิ่ม 13 รายในจังหวัดสมุทรสาคร ล่าสุดการตรวจหาเพิ่มอีก 1,149 รายพบผู้ติดเชื้อโควิด 516 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้ติดจากการไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนและผู้ติดสะสมรวม 548 รายและส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติส่วนประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครขอให้งดเดินทางออกนอกจังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 3 มกราคม 2564 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว แอดก็เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเลยนำข่าวนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับออกจากบ้านก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับด้วยความรักและเป็นห่วงครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เบิกบานอยู่รอดปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด -19 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ